อุ้ยอุ้ยลายเลยเนี่ย
เลือดอะ
เลือดอีกแล้วมึง
เลือดออกแล้วเนี่ย พี่บิ๊กทำ
เวรกรรมไงเอาเลือดเราแหละเลือดเราไปนะเออ
เออ
สรุปเนี่ย ของจริงโอ้ย
เอาแล้วพรุ่งนี้หยุดอีกแล้วเนี่ยไอ้เบล
โอ้ยมันหน้ามืด
ไหน
มันหน้ามืดแต่มันไม่ไหวจริงๆไม่ไม่ไหว
ไปอยู่ตรงไฟดีหน้าจะได้ไม่มืด
เฮ้ย
นี่
ลำบูชาเลือดตัวเองครับท่านผู้ชม
โนใจใจโกเทคโนลาโนเทคเกเกนกโนลาคิดต้องใจตั้งแล้วเปล่า
นี่
มาทานสมอง กบีวานอนนครกายาใจทศพันธ์มาลองนักเอานางสีดา
เป็นอะไรกันนะ เฮ้ย เอาไว้
ม้าขาวตัวนี้ใช่พระพินางนัญญาหรือเปล่า
ใจร้อน เอ้า เฮ้ย
มาแล้วเนี่ย
ตัวอะไรมีปีกด้วย
แมงตดหรือเปล่า
พูดว่าอะไรนะ
ก็เสด็จพี่ถามว่าอะไร
ตัวอะไรมีปีกด้วย
แมงตด
ก็แมงตดหรือเปล่า
มันเป็นแค่ได้แค่แมงตดอย่างนั้นหรือ
ไม่ได้นะหัวหน้าจะ
เป็นอะไรไม่จิต
ไม่ได้หัวหน้า
เออจะมาพูดตดพูดตดอะไรดูดิ
พูดตดหน้าเกลียด
เออ
พูดไม่ได้เปลี่ยนใหม่
จะพูดอะไรอ่ะ
ใช่ถูก
ห้ามเรียกตดต้องเรียกพายุตูด
นี่ก็ต้องเรียกเป็นแมง
โอ้
แมงอะไร
แมงพายุตูด
ชื่อยาวเหลือเกิน
เมลอนเมลอนเมลอนแล้ว เมลอนเอเมลอนเมลอนแล้ว เมลอนเอเมลอนเมลอนแล้วแล้วก็ตัวเตียนแล้วเว้ย
มึงก็รู้อยู่มือกองฟังแต่พรศักดิ์ส่องแสง
แล้วก็
แล้วไปนัดกับเขาก่อนล่ะ
เออ
เขาไม่ไหว
ตีไปดิ
ตะโกนตีจังหวัดซูบ้าวะ
ไป
นี่ไงแบบอ่ะเนี่ย
ไป
ว้าย มาอันนี้อย่ามองผิดอันนี้ไม่ใช่ฮี่อันนี้ผ่านนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาเรียกว่าผ่าน เข้าใจ
ภาษาม้าม้ามันม้าร้องได้แค่นี้
ว้า อะ อันนี้พี่ อันนี้ฮี่เด็ก
อะไร
ฮี่เด็กฮี่เบาฮี่เด็ก
อะไรที่เด็ก
พูดถึง
ทะลึ่งหรือเปล่า
ฮี่เด็กก็คือม้า
หมาเด็ก
ม้าเด็กก็คือม้าฮี่
ร้องเบา
เด็ก
อ๋อร้องเบา
ใช่ถูก
แล้วถ้าม้าผู้ใหญ่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อันนี้ตอนเล่นสงกรานต์จะร้องดังขนาดนี้ ม้าผู้ใหญ่ม้าผู้ใหญ่ไง
ไม่เคยเล่น ใช่
แล้วถ้าม้าแก่
ทุบเลย ก็เหยียบคอทุก
สงสัย สงสัยพรุ่งนี้หยุดอีกแล้วมั้งนะ
เอารู้ได้ไงอ่ะ ยังไม่ทันได้บอกเลย
ไหม
ไม่รอดดูแล้วไม่รอด
โอ้ยโอ้ย
นี่ม้าม้าแก่
ม้าแก่
อืม
ไม่รอด
ได้ถ้าม้าท้องเสีย
เอาเอาไม่ต้องเสียเหรอ ไม่ต้องเสียก็คือ พี่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไม
ไหนใคร
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหยาบอีก
แม่ข้างล่างบอกฮีตดอะไร
ไม่ได้
ได้ยิน
ไม่ได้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 พี่
ลมจะหมดลมแล้ว
อ๋ออันนี้คือ
พี่
แล้วถ้าเกิดว่าดอกดินมาเป็นม้าล่ะจะตดยังไง
โอ้ย ชั่วร้ายมากเลย
ไอ้บ้านี่เขาเรียกม้าหาวแล้ว
มันโล่งแล้ว
นี่ตัวอะไรเนี่ย เป็นใครชื่ออะไรอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอาอะไรมาให้เนี่ยเออ
อะไร วิพานทอง
ใช่
จากเขาสามร้อยยอด
ร้านทุกอย่างยี่สิบตรงรถเนี่ย
อะ
มีขายด้วย
มีขายมีพาน
มันจะใช้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้
ไม่ต้องใช้พานของจริง
อันนี้ของจริง
เฮ้ย อะไรอ่ะ เรียกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวที อ่ะได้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 นี่
เออเออได้ได้ได้
เนี่ยเหรอจะมาช่วยเขาเฮ้ย
ไม่ต้องพูด
ไม่น่าหายมึงนะ น่าจะนอนสักสี่ห้าคืน
ไม่มีทางหรอกจ้า
ตังกูอีดง
นี่เก็บมั่วเลยไม่ดูเลยของใคร
อีขโมย
ของใครร่วงเก็บหมด
ของกู
ของพี่จริงก็เปล่า
กูจำได้กูสีเขียว
เมื่อกี้สีบ้านมึงสีแดงไงล่ะ
โอ้ ทำไง
ปุ๊บอย่างงี้ ไม่ต้องพูด
ได้ได้ทำไง
เดี๋ยวเอาเลือดจากตรงอก
ทำยังไงทำสิทำยังไงทำยังไง
อุ้ยอุ้ยลายเลยเนี่ย
เลือดนะ
เลือดอีกแล้วมึง
เลือดออกแล้วเนี่ย พี่บิ๊กทำ
ไอเวรกรรมไง
ทุกขลาภ
หมดพอแล้ว
เขาเรียกทุกขลาภ
เออเออช่างเถอะ
เอาเลือดเอาเลือดเร็ว
เอาเลือดจากสงบนางไม่น้อยคนนี้ไปลดล่างมาต้องไปยืนตรงเอาเลือด
เอาเลือดเราแหละเลือดเราไปนะเออ
เออ
สรุปเนี่ย ของจริง
เอาเลือดชั่วออกซะมั่ง
อืม มึงกล้าพูดเลยตัวมึงดีมากเลยมั้ง
ก็ดีอะทำไมอะ
ใครเขาบอกมึงใครเขาส่งไลน์บอกมึงอีเตี้ย
ว้ายตายแล้ว
ไปลงไปข้างล่างไป
ทำไมอะคะทำไมต้องเชื่อ
มือแบตีนแบเธอเหทุกคน
เอ้ย
ลงไปข้างล่าง
เก่งมากค่ะ
อืมอืมอืมนี่ที
อุ้ย เก่งจริงๆหายป่วยเนี่ยนะมีแรงเยอะ
ทำไม
ตัวเท่าหมัดหมาเนี่ย
เฮ้ย โหดูดเลือดเองเลยเร็ว
ไม่ได้ <laughs> เราก็ขยักขยงเหมือนกันแล้วเลือดตัวเองอะ
อยากเห็นเลือดตัวเองด้วย
รอยหน้ารอยตาค่อยเขาทีเนี่ยนะเราพูดว่าเรามั่นใจว่าเราสวยนักหนาเราก็มั่นใจอ่ะเออเอามาเนี่ยเดี๋ยวถึงให้
อุ้ย
นี่ซ้ายหนูสวยไหมล่ะอย่าไปยกแขนมากตุ่มรักแร้มันเยอะ เออปิดไว้ปิดไว้เออเออหนูเลเซอร์แล้วนะอย่างเงี้ยหนูก็ว่าเอ้ยนี่จับตาสมินนี่สมินเออหนูสวยไหมรอยหน้ารอยดู อืมอืมอืม
วันนี้ซ้อมมาดีมึงกล้าตบนางเอกได้ยังไงเนี่ยฮะ
ดูหมั่นเขี้ยว อุ้ย โห โอ๊ย
เอาแล้วพรุ่งนี้หยุดอีกแล้วเนี่ยไอ้เบล
โอ๊ยมันหน้ามืด
ไหน
มันหน้ามืดแต่มันไม่ไหวจริงๆไม่ไม่ไหว
อะไร
ไปอยู่ตรงไฟที่หน้าจะได้ไม่มืด
หมายถึงมันจะเป็นลม
เนี่ย
ทำไม
พระพี่นางมองหน้าเหมือนฉันดีๆเหมือนฉันคือใครจำได้ไหม
ฉันจะไปรู้ได้ไงอย่ายุ่งกับฉันออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้ ถ้าพระพี่นางจำไม่ได้ฉันจะบอกให้รู้ฟังคนที่ยืนตรงหน้าพระพี่นางอยู่ตอนนี้น่ะหม่อมฉันก็คือ แสงโสมไงเพคะจำได้ไหม
นี่ ลำบูชาเลือดตัวเองครับท่านผู้ชม
โตใจใจโกเทคโนลาโดเทคเทคเทคโนโนลาคิดต้องแต่ตั้งแล้วเปล่า
นี่
มาทานสมอง กบีวานอนนครจอยาไอ้ทศพันธ์มาลองนักเอานางสีดา
เออ
อะไรวะน่ะ
เป็นอะไรกันนะ ไป
เอาตีให้ลำ
เอาไว้
เฮ้ยเอาดีๆมือมือทุ้มมาใหม่นะ
เออ
อย่าไปเล่นกับเขานะเขาไม่ใช่คนธรรมดานะมึงรู้ว่าเขาเป็นอะไรอ่ะ
เขาเป็นใครอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
เขาเป็นเอดนะ
เฮ้ย
เขาเป็นเอกก็ ลำนาจเอก
เอออย่าไปยุ่งกับเขาใจเย็น
มันคนเดียวนะรู้ป่ะเป็นอะไรกันนักหนาอย่าอย่าอย่าทะลึ่งให้มากเลยขึ้นหน้าอย่าแล้วทีนี้
เฮ้ยใจเย็นดิ
อย่าอย่าถ้าแน่จริงก็ไอ้นี่เลย ลุกมาทั้งหมดถ้าแน่จริงอ่ะ
เออ
แหมเก่งเหลือเกินไอ้ต้อมลุกมาคนเดียว
ตัวทะลุหมาเนี่ยเก่งเหลือเกิน
เก่ง
ตัวท่องไม้ละนาบ
เก่งที่ไลฟ์สดอยู่
<laughs> ทำไมล่ะไม่เก่งแล้วเมื่อกี้เขาวิ่งมาแล้วเนี่ยโอ้โห
เออไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ สองคำนะ
เข้ามา
ขอโทษ ช่างมันทุกอย่างจบ
นี่เก่งจริงๆ
ไปไปไป
ฉันนี่คือแสงโสมตัวจริง
ใครเขาบอกมึง
ทำไม
ไปไป
อย่ายุ่งกับฉัน
ริงกุ้งกิ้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 ง
แหมไปปีพาดเองก็
พอทีหลังตีเองเลยเล่นคนเดียว
ฉันด้วย
แสงสมดำดง
ปากกู
ตายแล้ว